สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะโอ้วันนี้ผมเริ่มรายการสบายๆสมาชิก ผมไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะ โอ้ยไม่ต้องอิจฉาผม เดี๋ยวเฉลยเดินไปกับ CHANAVEE เดี๋ยวท่านจะรู้ นะถ้านี่เป็นห้องบ้านผมเองอะผมหลับทั้งวันอะสมาชิกนะ โอ้มันเป็นโฮมสเตย์แห่งหนึ่งผมบอกเลยโฮมสเตย์ลับๆพระประแดงบ้านเรามีดีมากตามผมมานะ โอ้ยสุดยอด สวัสดีป้าปูดครับผม ป้าปูดแนะนำสถานที่นี้หน่อยครับที่นี่เรียกว่าอะไรครับป้าปูดครับผม
วิสาหกิจชุมชนบางน้ำผึ้งโฮมสเตย์ค่ะ
เรียกสั้นๆว่าบางน้ำผึ้งโฮมสเตย์ไม่ต้องอิจฉาในนี่มันสามารถนอนได้กี่คนครับเมื่อกี้ครับที่ผมนอนอยู่
นอน4 คนค่ะ
สบายชิวๆถ้ามาสองท่านอยากนอนแบบนี้ได้ไหม
ได้
ป้าปูดเราใจดีมากอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่นี้นั่นเอง
ค่ะ
แต่ผมรู้สึกว่าผมได้กลิ่นอะไรหอมๆแถวเนี้ยป้าปูด
อ๋อมีปลาทูต้มเค็ม
ฮะไอหม้อใหญ่ๆนั่นหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่ปลาทูต้มเค็ม
อย่าหาผมตะกะเลยนะขออนุญาตไปดูหน่อยได้ไหม
สูตรโบราณนะสูตรโบราณ
ตามแม่ปูดเราไปนะครับ
จ้ะ สูตรโบราณเลยค่ะเพราะว่า
ครับ
เราทำตั้งแต่ตอนที่ เปิดตลาดน้ำเลย
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเนี่ยนะ
ใช่
ก็47นู่นเลยสิ
ใช่47ค่ะ
ไอ้กลิ่นของมันคือตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
สองหม้อเลยป่ะคุณแม่
สองหม้อเลยค่ะอันนั้นหม้อเล็กหน่อยอันนี้
โอ้โห พระเจ้า ถ้าใครอยากจะกินให้ไปที่ไหนครับคุณแม่ครับ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
เสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ไป
โซนตรงริมคลองค่ะ
โซนริมคลองก็คือเดินเลาะริมคลองไปเลย
มีป้ายบอกว่า ปลาทูสูตรโบราณผู้ใหญ่ปู๊ด
ผู้ใหญ่ปูดก็คือแม่ปูดเรานั่นเอง
ค่ะ
นะครับนี่ท่านสมาชิกไอ้นี่คือ
ไอ้นี่คือสับปะรด
โอ้โหคุณแม่ครับขออนุญาตขอดูปลาก่อนเลยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เนี่ยป๊าบนี่คือปลาทูท่านสมาชิกโอ้โหมัน ผมว่าฟันไม่ดียังกินได้เลย
<laughs> นี่ต้มตั้งแต่วันพุธนะคะพุธพฤหัสวันนี้
ฮะ เราจะใช้เวลาต้มประมาณกี่วันคุณแม่
ต้มทั้งหมดแต่3 วัน
3 วันถึงจะไปขายเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ได้
ให้กระดูกมันเปื่อยอะค่ะให้เนื้อมัน
คือกินได้ทั้งกระดูก
ได้ค่ะให้มันเปื่อยหมด
คือ ปิดหม้อเถอะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะต้องกินแต่วันนี้ที่เราจะมา present ก็คือเนี่ยครับโฮมสเตย์นะครับก็คือให้คุณแม่อธิบายนิดนึงเกี่ยวกับโฮมสเตย์เรา
อ๋อโฮมสเตย์เราก็เกิดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2547 พร้อมกับตลาดน้ำอะค่ะก็คือ
อ๋อ
มีนโยบายว่าทำตลาดแล้วต้องมีที่พัก
ใช่ครับคุณแม่
ท่านนายกก็เลย ตรงไหนมีที่มีสามารถทำได้ตอนนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เลยรวบรวมชาวบ้านน่ะว่าบ้านไหนพร้อมก็มีการประชุมกัน
ครับผม อ๋อ ครับ
แล้วก็จัดตั้งเป็น วิสาหกิจชุมชนโฮมสเตย์แต่ว่าต้องทำให้ได้มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะคะ
ซึ่งเราก็ได้มาตรฐานคุณแม่ผมจะบอกไปก่อนเมื่อกี้
ใช่
โอ้โหมันเลิศสแมนแตนมาก <laughs> มัน แล้วก็คือคุณผมดูแล้วก็คือว่าเขาจะใช้แต่ละบ้านเป็นโฮมสเตย์เหรอครับคุณแม่อธิบายนิดนึง
ใช่ค่ะก็ตามบ้านเนี่ยค่ะก็แบ่งที่นอนก็คือแบ่งห้องอ่ะ
ครับผม
ไว้สำหรับแขกที่มาพักแต่เราเวลาทำกิจกรรมเราก็มาทำรวมกันที่ศาลาใหญ่ก็จะมีศาลาใหญ่ทานอาหารด้วยกันอะไรเงี้ยก็ตามบ้านก็มาแล้วก็มีกิจกรรมมากมายค่ะก็จะมีเรียนฐานเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อ๋อ อ๋อคุณแม่ครับอันนี้อยู่ที่หมู่อะไรครับคุณแม่ครับ
หมู่ 3บางน้ำผึ้งค่ะ
หมู่สางแห่งบางน้ำผึ้ง
อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
วิวดีมากๆเลยคุณแม่ครับผมเห็นศาลาตรงนู้นมันเป็นอะไรเดี๋ยวคุณแม่พาผมไปหน่อยได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้
นะไม่ต้องน้ำลายไหลเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ผู้ใหญ่ปูดนะครับเดินเลาะริมคลองไปนะแล้วท่านจะเห็นนั่นเองเดี๋ยวคุณแม่เชิญครับผมคุณแม่ครับ
ได้
ผมบอกเลย ผม กลิ่นแมสผมหนามากนะแต่กลิ่นทะลุแมสผมมาเลย แม่ปูแกแข็งแรงนะเนี่ย คุณแม่ครับเหมือนตรงนั้นเขาทำอะไรอยู่เลยคุณแม่ครับ
อ๋อเขาทำ นึ่งกำลังนึ่งขวดเนาะนึ่งขวดที่จะใส่
อ๋อ
จากภาษา
คุณแม่ครับ อันนี้มันเหมือนแบบสามารถจัดประชุมอะไรได้เลยใช่ไหมคุณแม่ครับ
ใช่ค่ะเป็นที่ทานอาหารเป็นที่ประชุมในมีโปรเจคเตอร์ บรรยายทำเรียนฐาน
อ๋อ นี่ไง นี่พบรักอยู่นี่ตลาดนัดอ๋อมันมีแผนที่บอก เนี่ยมาดูรายละเอียดเลยเนี่ย โอ้ยบางน้ำผึ้งเราของดีเยอะนะเนี่ย อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องดู
ก็มีบ้านลูกประคบมีบ้านทูบ
บ้านบางน้ำผึ้งก็หมายถึงของเราที่นี่ใช่ไหมคุณแม่
ใช่ ทั้งหมดค่ะบางน้ำผึ้งทั้งหมดของบางน้ำผึ้งอ่ะแต่จะมีอะไรบ้างค่ะ
ทั้งมืดทั้งหมดเลย อ๋อเนี่ยมาดูรายละเอียดได้เลยแล้วก็จะจัดประชุมสัมมนาตรงนี้ก็สามารถทำได้เลย
ทำได้ค่ะ
โอ้เลิศอ่ะแต่ไปดูตรงนั้นก่อนอุ๊ย ใครอ่ะอันนี้หลานเหรอครับ
หลานค่ะ
แป๊บนึง หนูทำอะไรอยู่อ่ะไหนมาดูสิลูกนี่อะไรอ่ะหนูเล่นรูบิกเหรอ
ครับ
เดี๋ยวก่อนถ้าลุงสลับโง่ๆอย่างเงี้ยหนูสามารถทำได้ไหมลูก
ได้ครับ
มาดูหลานผมก่อนหลานผมเก่งอ่ะนะ <laughs> อ่ะ
แข็ง8 โล
แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยลูก
Hi, my name is นับหนึ่ง
My name is นับหนึ่ง โอเค เดี๋ยวให้นับหนึ่งเคลียร์รูบิกอันนี้ทำให้ลุงดูหน่อย นี่เดี๋ยวให้ตากล้องจับดูนับหนึ่ง เฮ้ยผมไม่ได้เตรียมนะเนี่ยนี่ผมสลับแต่ผมจะหาผมแกล้งเด็กนะ แต่ร้านผมมันเก่งนะ <laughs> นี่นะเมื่อกี้อ่ะ มันเป็นสีเดียวทุกสีเลยอ่ะ เอาละครับ My name is นับหนึ่งนับหนึ่งเนี่ยก็สามารถพูดกับชาวต่างชาติที่เข้ามาที่นี่ได้ก็คือไกด์ตัวน้อยของเรานั่นเอง เอาละครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ย ทำไมนับหนึ่งมันเล่นเหมือนง่ายอ่ะ <laughs>
ก็มันง่ายจริงๆนี่ครับ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับปุ๊บปุ๊บ ไปแล้วครับหนึ่งสีเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลานผมมาจะเอาเหลืองครับเหลืองครับเอาไปแล้วครับ เฮ้ย โอ้ยเด็กแม่งเทพอ่ะ <laughs> นะครับที่อยู่ข้างๆนับหนึ่งนี่ก็คือตะลิงปิงที่ปลูกเอง นะ เอา
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยฮะ ลุงลืมจับเวลาสรุป เฮ้ย เสร็จเก่งมากลูกนี่คือ อนาคตของชาติ โคตรเก่งเลยนั่นเองป่ะแต่เราไปดูต่อเฮ้ยพี่นุชดีกว่าไปหาพี่นุชดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเดี๋ยวเรามาชมกัน อะไรผมก็ไม่รู้หรอกนะ พี่นุชสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่นุชทำอะไรอ่ะพี่นุช
ทำลูกจากลอยแก้วในน้ำตาลสดครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไมค์ออกดีกว่านะผมอยากให้คนได้ความรู้กันแบบเต็มแม็กกันเลยเดี๋ยวขออนุญาตอยู่ใกล้พี่นุชนะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือกระบวนการทำอะไรครับพี่นุช
อันนี้เรากำลังทำลูกจากลอยแก้วในน้ำตาลสดปกติเนี่ยลูกจากลอยแก้วเนี่ย เราจะใช้น้ำตาลทรายใช่ไหมนะคะแต่ว่าเราอ่ะจะขายคนที่เขารักสุขภาพนิดหนึ่งก็คือใช้ลูกจากอ่อนเนี่ยแล้วต้มกับน้ำตาลสดจากต้นจากเลย
ครับ อ๋อนี่คือลูกอ่อนๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเราให้พี่ๆเขาคัดเพราะว่าเราจะเอาเนื้อแก่เนี่ยไปทำมัสมั่นลูกจาก
ฮะ
ใช่
เดี๋ยวก่อน
มี
มีมัสมั่นลูกจากด้วยเหรอ
ใช่ลองดูเนี่ยที่เนี่ยของโบราณเรียกชื่อมีหลายอย่างมากเราพยายามแปรรูปทุกทุกอะไรนะทุก section ของลูกจากเนื้ออ่อนสุดๆเลยเดี๋ยวเราจะไปทำเค้ก แล้วเราก็จะมีเนี่ยลูกจากลอยแก้วคือเนื้อตรงกลางที่เรากินลอยแก้วกันอยู่ส่วนถ้ามันแก่เกินไปนะมากินลอยแก้วไม่อร่อยเราก็เลยทำมัสมั่นใช้แทนมันฝรั่งเลยอร่อยมากใครๆมาก็ติดใจ
เพราะปกติกินมัสมั่นมันต้องมีมันฝรั่งแต่เราจะใช้เป็นลูกจาก
นั่น ใช่
พี่นุชผมยังจำความรู้สึกที่ผมไปเจอพี่นุชครั้งแรกที่ลานดนตรีนะตลาดน้ำบางน้ำผึ้งได้ ผมติดกับโบราณเรียกชื่อไอเนี่ยผมจำได้เลย
นี่แหละ
วันนี้มีไหมคือผมตะกะอะผมต้องกิน
วันนี้มีให้ชิมแต่ว่า
มีด้วย
มีสูตร นี่นะ
ผมแต่วันนี้ผมขอแบบ original ได้ไหม
ได้ค่ะ
เพราะอันเนี้ยผมบอกเลยโคตรอร่อยผมกินมาแล้ว นะแล้วผมย้ำผมกินจ่ายตังค์ด้วยอร่อยจริงแล้วผมติดกับแต่เม็ดเม็ดนี่อะไรอ่ะ
ที่ลังกาสา
น้ำพิลังกาสาสูตรเข้มข้น
อันนี้คือ มันเป็น พืชอีกชนิดหนึ่งซึ่งมีเยอะมากในเกาะบางกะเจ้าเราก็เลยต้องนำมาแปรรูปเพื่อให้ขายออกไปในวงกว้างมากขึ้นมันเป็นสมุนไพรโบราณของเกาะบางกะเจ้าขึ้นได้ดีในพื้นที่น้ำกร่อยแล้วชาวบ้านอ่ะเขาปลูก
อ๋อ อ๋อใช่
ในสวนของเขาในป่าที่เป็นที่ราชพัสดุมีเยอะมากฉะนั้นตอนนี้ฤดูนี้เป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวพิลังกาสากันเยอะมาก
อ๋อ
พี่ก็เลยเอามาพัฒนาสูตรต่างๆเป็นสูตรเข้มข้นสูตรเนี้ยเราเอาไว้กินเป็นอิตาเลียนโซดาเนี่ยสูตรนี้สูตรอันนี้เนี่ยคือดื่มเหมือนน้ำพรุนลูกพรุนสกัดอะไรอย่างเงี้ยเลยกินเพื่อสุขภาพ
อ๋อ แต่คือเราเอาผลิตภัณฑ์ของบ้านเราเองมาทำไม่ต้องไปซื้อลูกพรุนไม่ต้องเอาอะไรเอาของในบ้านเราเนี่ยนะ
ใช่ ใช่มันมีประโยชน์มากกว่าเยอะ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะเนี่ยคือลูกพิลังกาสา อ่าฮะลูกพิลังกาสาเนี่ยตอนช่วงนี้เขาก็จะเก็บลูกสีม่วงๆอย่างเงี้ยค่ะเอามาขายเราเราก็จะฟรีซเก็บไว้อันนี้คือลูกสดๆนะคะแล้วทีนี้เรามาต้มสกัดเข้มข้นสูตรนี้เนี่ยอันนี้น้องใหม่
อ๋อ
rare item มากก็คือใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลแล้วก็ใส่ส้มจี๊ด
สรุปนี่คือตัวเข้มข้น
ใช่ตัวเข้มข้นส่วนอันนี้มันก็เข้มข้นเหมือนกันแต่เราใส่น้ำตาลกรวดกับน้ำมะนาวเอาไปแทนแบบเราเคยกินน้ำแดงมะนาวโซดาไหม
อืม เคยกินครับ
อันนี้แค่ใส่โซดาไปใช่เลยแล้วมันมีประโยชน์กว่ากินน้ำแดงอุตสาหกรรม
เอาละเอาละ
เนี่ยมีทั้งสารต้านอนุมูลอิสระมีสารฆ่าเชื้ออีโคไล
อืม
แล้วก็บำรุงธาตุบำรุงโลหิตมันเป็นสมุนไพรที่เขาใช้ทำยามาตั้งแต่โบราณแต่กินแล้วไม่เหมือนกินยาไม่เชื่อถามน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเขากินแบบ กินจนต้องแม่ต้องแอบเก็บอ่ะเพราะเขาจะกินเยอะเกินไป
อ๋อแล้วไอ้ขาวๆเนี่ยนะครับ
<laughs> อันนี้คือน้ำตาลสดจากต้นจากที่เราเอามาใส่ในลูกจากลอยแก้วเนี่ยแหละ ก็คือต้นจากเนี่ยมันน้ำตาลมะพร้าวที่เราเห็นนะมันมาจากต้นมะพร้าวใช่ไหมแต่เนี่ยมาจากต้นจาก
ใช่ครับ คือเราจะได้กินน้ำตาลจากต้นจากแทน
แทนไม่ต้องใช้น้ำตาลทรายไม่ต้องใช้น้ำตาลมะพร้าว
ผมขออนุญาตพูดอะไรนิดนึงได้ไหมตากล้องลองมาเปิดดูตรงนี้
อือฮึ
เนี่ยลองซูมดูเข้าไป
อือฮึ
นะฮะ ผมจะกินให้หมดทุกอย่างเลยวันนี้
อ่ะฮะ
ไหนๆผมมาบุกแล้ว
หนึ่งขอแก้วนะ
คือ อย่าหาว่าผมตะกะเลยนะครับซึ่งผมก็ตะกะนั่นแหละไม่ต้องแก้วครับเราจะกินแบบสดๆบ้านๆเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเป็นยังไงนะครับ
อยากลองอันไหนก่อน
เดี๋ยวนั่งค้ำหนึ่งดีกว่า
ผมอีกแล้ว
น้ำหนึ่งแม่งผมบอกเลยคือผมไม่เคยเห็นเด็กแม่งเล่นรูบิกมาเดี๋ยวลุงขอมั่วอีกทีเด้เดี๋ยวดูนะครับระหว่างที่ผมกินไปหมดขวดนะครับนะว่าหลานผมอะนะจะแก้รูบิกได้หรือเปล่านะ เอาให้มันยากกว่าเดิมเมื่อกี้เด็กมันเก่งไง จัดไปอ่ะนี่ ดูนะคือ
เมื่อกี้พี่หมุนแค่3 ที
นะเดี๋ยวผมจะแกล้งเด็กก่อน นะนี่ดูนะถ้ามาเช็ค ระหว่างที่ผมกินนะ ยังไม่หมดขวด หลานผมนะจะแก้ได้หรือเปล่าเอ้าเริ่มลูก ขออนุญาตถอดแมสนะครับใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูหน่อย <laughs> เริ่มจากอะไรดีครับพี่นุช
อยากให้ชิมอันนี้ก่อน rare item มากที่รังกาสา
แต่คือก่อนอื่นผมขอกินเม็ดๆก่อนได้ไหมอันนี้คือลูกสุกแล้วกินได้ใช่ไหม
อ่ะ ลูกสุกแล้วกินได้
กินได้เลยนะ
ได้เลย
แล้วมีเม็ดด้วยเนี่ย
มีไข่เม็ดออก
โอ้ยผมกินไปทั้งเม็ดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรมันเม็ดไม่เป็น อันตรายไม่มีไซยาไนด์
แต่มันก็กินได้ทั้งเม็ดนะ
ค่ะ
ขนาดแตงโมผมยังกินทั้งเม็ดเลย
บางคนเขาก็ไปนั่งกินเล่นเขาบอกเอ้ยมันเหมือนแบบกินผลไม้เล่นอะสนุกแบบ รสชาติแบบ กิน
ถ้าคุณกินฝรั่งได้อ่ะคุณก็กินอันนี้ได้อ่ะ แต่ที่เราจะได้เทสคืออันนี้ใช่ไหมพี่นุช
ใช่จะให้เทสอ่ะมาเปิดแล้วมันจะดังป๊อกเลยนะเพราะว่าเราพาสเจอไรซ์แล้ว
ขอ ให้พี่นุชเปิดแล้วดูนะว่ามันป๊อกจริงหรือเปล่าฟังนะครับ
เหมือนเรากินแบรนด์เนาะ
โอ้โหถ้าท่านไม่ได้ยินแปลว่าท่านมีปัญหาทางหูไปตรวจซะ <laughs> นะ
เนี่ยสูตรส้มจี๊ด
น้ำพิรังกาสาสกัดเข้มข้นเพื่อสุขภาพโบราณเรียกชื่อบางกระเจ้าดูแบรนด์เขา นะครับ
ยังไม่ได้กินเลย
แป๊บหนึ่ง ลุงยังไม่ทันกระดกกินเลยหลานผมมันทำเสร็จแล้ว เฮ้ยมึงเก่งไปวะเนี่ย เฮ้ยหลานผมนะ ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะครับ speak อังกฤษมาเดี๋ยวหลานผมจะเป็นไกด์ให้ท่านนั่นเองเก่งเก่งมากลูก คือ ยังไม่ทันกระดกเลยอะแค่เปิดป๊อกก็เรียบร้อยแล้วขออนุญาต หอม
กลิ่นน้ำผึ้งและส้มจี๊ด
พี่นุชบอกว่ามีกลิ่นน้ำผึ้งกับส้มจี๊ดผมขออนุญาตกินก่อนนะ
ใช่เพราะส้มจี๊ดเนี่ยเก็บมาจากต้นสดๆแล้วก็ทำเลย ตอนนี้น้ำส้มจี๊ด ตอนนี้ เราคั้นไปหมดแล้วนี่ อร่อยไหม
โอ้ย
ส้มจี๊ดวันนี้เรานี่คนคั้น
อร่อย
นะคะบอกวันนี้มันเป็น rare item
ถ้าท่านเคยกินน้ำลูกพรุนถ้าท่านกระดกได้คือท่านก็กินอันนี้ได้แต่ผมกลับรู้สึกว่า เหมือนเราได้กินเอาของท้องถิ่นมาจริงๆขอผมกินหมดเลยได้ไหม
มันสดชื่นด้วยนะ ได้เลยต้องทานหมดเลย
ท่านเวลา
เพื่อสุขภาพ
ผมเคยบอกแล้วเมนูที่เกี่ยวกับน้ำ อย่าเพิ่งกลืนอมไว้สัก5 วิแล้วท่านจะรู้รสชาติของมัน
เนี่ย เรากะว่า ใกล้ปีใหม่ไงเขาก็จะไป ไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่มีน้ำตาล กินแล้วเพื่อสุขภาพเลย
คือมันเป็นความเป็นธรรมชาติ ผมขอสอบถามหน่อย อย่างที่ผมกินเนี่ยถ้าขวดเดียวเท่าไหร่
35 บาท
ได้กำไรเหรอ <laughs> นี่กะขายเอามันไง
ก็ ที่ลังกา
<laughs> กำไร
สามีเยอะเราจะต้องขายถ้าเราขายแพงมันจะไปช้าเราต้องการให้มันไปเร็วๆ
35 บาท โอ้โหอ่ะแล้วอันนี้คืออะไรครับ
ส้มจี๊ดที่เราเพิ่งคั้นเมื่อกี้นี้เรากำลังจะเตรียมทำรอบใหม่
อ๋อโอเค
ส้มจี๊ดปลูกเอง มันมี rare item นิดนึงเพราะจะหาส้มจี๊ดยากช่วงนี้แล้วเนี่ย
แล้ว นะแล้วก็ อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นน้ำหนึ่งช่วยไปชงให้ทานหน่อยสิครับ
พี่นุช แล้วอย่างนี้คือกระดกได้เลยไหมครับ
ไม่ได้เดี๋ยวจะให้น้ำหนึ่งไปชงมาให้ทาน
ยังไม่ได้ อ๋อหนึ่งชมไป โอเค
ส่วนอันต่อไป น้ำตาลสดจากต้นจาก เคยทานน้ำตาลสดที่เขาขายกันส่วนใหญ่จะเป็นตาลโตนดเนาะ
ครับเคยครับ
อันนี้เราจะลองดูว่าเนี่ยน้ำตาลจาก
ขอผมกระดกเลยได้ไหม โอ้โหเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้พี่นุชไม่ได้จุดพลุให้เรานะ
โอเค
มันป๊อก
เพราะว่ามันมียีสต์ตามธรรมชาติ
หุย มันเย็น
อือฮึ
เฮ้ยกลิ่นหอมจัง
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ป๊อกขึ้นมาเลยนะ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่แน่ใจถ้ามันป๊อกนี่แปลว่ามันมีแก๊สเดี๋ยวนะต้องทานอันนี้แล้วแหละ ต้องชิมก่อนขอได้ไหม
อย่าเพิ่งครับเดี๋ยวผมจะกินเลย
อ่ะค่ะ อ่ะลองชิมเอาชิมอันนั้น
ผมจะกินอย่างนี้เลยนะฮะเราไม่มีการเตรียมเราเล่นหมดแบบ สดๆนี้เลย แล้วมันก็กินได้เนี่ย
มันมีน้ำตาลสดอ่ะมันจะเป็นน้ำตาลที่ไม่ได้ผ่านกรรมวิธีทางเคมี
โอเคเหมือนกัน
มันจะเป็นเขาเรียกว่ายีสต์ธรรมชาติ
โหสดชื่นจังเลยอ่ะ
อันนี้ปกติเนี่ยคือมันจะทำได้เฉพาะตอนช่วงที่น้ำมันขึ้นไม่สูง
ผมย้ำนะ อันนี้ไม่ใช่สุราเดี๋ยวจะบอกว่าที่ต้มเหล้าเถื่อนมาไม่ใช่นะสีมันเหมือนเหล้าเถื่อนนะแต่ผมบอกอันนี้ก็คือน้ำตาลสดเดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยนี่
น้ำตาลสด ใช่
CHANAVEE มา present สุราต้มอ่ะไม่ใช่นะ
คือถ้าเกิดว่าเราทำเอาไว้นานๆแล้วเก็บไว้นานๆนะคะยีสต์มันทำงานมันจะกลายเป็นเหล้าได้
อ๋อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ผมย้ำนะกินได้
นี่ส่วนในน้ำหนึ่งไปชงมาให้แล้วก็คือสูตรนี้ผสมโซดาก็จะเป็นแดงมะนาวโซดาเหมือนที่เรากินน้ำแดงมะนาวโซดาแต่ว่ากินแล้วมีประโยชน์
เฮ้ยพี่มันเหมือนกินกับน้ำซ่าใส่โซดาอะไรสักอย่างอะ
ใช่ก็คือแบบเราไปสั่งแดงมะนาวโซดาปกติเขาจะต้องเป็นน้ำแดงขวดๆจากอุตสาหกรรมใช่ไหมแต่นี่เราใช้น้ำสมุนไพรมาทำ
เฮ้ยมันเหมือนน้ำซ่าโซดาจริงๆอะแต่นี้มันคือมันเป็นสมุนไพรของเราแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เด็กๆอ่ะที่มาทำกิจกรรมที่บางกะเจ้าเนี่ยเขากินแล้วเขาก็กินได้เด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็เลยสนับสนุนก็ซื้อกลับบ้านกันไปแถวเลย เพราะว่า มันไม่ใช่ได้น้ำตาลอย่างเดียวมันได้ประโยชน์จากสมุนไพรด้วย
คือถ้าเราผม คือท่านอยากจะกินแบบน้ำใส่สีก็ได้มันก็ได้ความรู้สึกสดชื่นแต่อันเนี้ยมันคือจากธรรมชาติแท้ๆบ้านเราแน่ๆภายใต้แบรนด์โบราณเรียกชื่อ นี่ของเราอยู่ที่คุ้งไหนครับเนี่ย
คุ้งบางกะเจ้าโบราณเรียกชื่อของเราเนี่ยคือจะรวมตัวกันจากหลายๆตำบลนะคะบ้านใครทำอะไรอร่อยเราก็จะมารวมกันอยู่ในแบรนด์นี้แต่ว่าไอ้ ที่ลังกาสาเนี่ยมันปลูกทั่วเกาะเลยนะเราก็รับซื้อบางนู้นบางนี้บางนั้นที่เขาแบบเขาผลผลิตมันเยอะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่นใช้สิ่งที่มีอยู่ในบางในคุ้งเรา
ใช่ค่ะ
เลิศจังอ่ะผมว่ามัน พี่ลังกาสานี่ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะผมว่ามันน่าจะเพิ่งมาบูมตอนยุคนี้หรือเปล่าครับเนี่ยแต่จริงๆแล้วมันมีมา
นานตั้งแต่โบราณแล้วค่ะมันเป็นสมุนไพรโบราณ แต่ว่าเราเพิ่งมา สนับสนุนให้ปลูกให้ชาวบ้านกลับมารู้จักเขาแต่ครั้นี้เนี่ยชาวบ้านปลูกเอาไว้เยอะแล้วยังไม่ได้มีการรับซื้อเป็นเรื่องเป็นราวเราก็เลยช่วยชาวบ้านในการแปรรูปไม่งั้นมันก็จะร่วงไป ไม่มีใครเอามาใช้ประโยชน์
ใครอยากจะประชุมสัมมนาหรืออะไรนะครับท่านมาใช้ที่นี่แล้วไม่ต้องกลัวท่านจะได้ดูขัน
น้ำจากที่ลังกาสา
ได้กินแบบบ้านๆกินขันแบบสดชื่นสดชื่นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ได้เลยอีกเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ที่นี่จุคนได้กี่คนครับพี่นุช
ที่นี่ก็มาเป็นร้อยได้นะคะเพราะมีโซนโน้นมีโซนนี้ เมื่อวันก่อนเพิ่งรับ เมื่อรฟมตรงนี้50 60กว่าคนในนี้นะคะแต่ก็ยังสามารถและได้อีกแต่จริงๆที่เนี่ยมีการท่องเที่ยวหลายๆคุ้ง
ครับ
ทั้งคุ้งมีหลายๆตำบลเราจะกระจายกันไปได้
โอ้โหโคตรสดชื่นอ่ะคือผมไม่ได้กินของที่ใส่สีนะอันนี้คือจากธรรมชาติมัน
ใช่แดงจากที่ลังกาสาเลย
โอ้โหเนี่ยผมไปแล้วล่อไปครึ่งขันแล้วเนี่ย
จริงๆแล้วว่าตัวเขาว่าสีม่วงแต่พอเขามาเจอน้ำมะนาวหรือน้ำส้มจี๊ดมันจะกลายเป็นสีแดง
นั่นไงมะนาวนี่ผมไม่มีจัดฉากนะนี่ฉากเขาจริงๆเนี่ยน้ำมะนาวนี่คือส้มจี๊ดซึ่งหลานผมก็เป็นคนคั้นอ่ะหลานผมมันเก่งรูบิกดูดิ สุดว่ะเนี่ยอนาคตของชาติ ขออนุญาตใส่แมสก่อน นะ ฝากให้กับท่านสมาชิกที่ไม่รู้เรื่อง ผมเองบอกตรงนะเมื่อก่อนเนี่ยผมตกเย็นผมจะมาขับรถเล่นผมผ่านตรงนี้ไปเลยร้อยรอบผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะของดีในคุ้งเราก็มีพี่นุช ฝาก นะครับโฮมสเตย์บางน้ำผึ้งของเราที่นี่แล้วก็โบราณเรียกชื่อของพี่ให้ชาวพระประแดงได้รู้จักหน่อยพี่
ถ้าเกิดว่า มาเที่ยวปั่นจักรยานนะคะแล้วก็อยากจะพาเพื่อนจากที่ต่างๆเนี่ยเข้ามาเที่ยวแล้วรู้จักวิถีชุมชนจริงๆ
ครับ
ให้มานอนที่โฮมสเตย์บางน้ำผึ้ง
ครับ
ที่นี่นะตอนเช้าตื่นมาก็ยังใส่บาตรพระป้าจะทำอาหารไว้ให้ใส่บาตรด้วย นะคะ
โอ้ อนุ
แล้วก็จะมีกิจกรรมสมมติเราอยากทำอะไรอยากทำผ้ามัดย้อมอยากทำยาหม่องยาดมทำม้าห่อมีหมด
มีหมดเลยมาฮอก็มี
ถูกต้องเนี่ยม้าห่อที่เห็นเนี่ยเขาสอนด้วยนะนอกจากมีให้ชิมสมมติว่าเราจะแบบทำเป็นเบรกก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเองก็มีให้ทำมีสอนทำขนมถ้วยทำขนมจากอะไรเยอะแยะมากมาย
เอาเลย
พาเพื่อนมาเที่ยวบางกะเจ้าแบบ เจาะลึกรู้แบบเหมือนคน inner จากภายในเนี่ยให้มาที่นี่แล้วเดี๋ยวเราจะพาเที่ยว
และที่นี่ผมย้ำ ปลอดมลพิษ อยู่แบบธรรมชาติสีเขียวล้อมรอบ โอโซนนะแห่งเมืองกรุงเราเลยอยู่ในนี้นั่นเอง
ปอดของกรุงเทพ
สุดยอดมากๆแล้วก็อย่าลืมฝากโบราณเรียกชื่อนะเดี๋ยวจบรายการเดี๋ยวผมจะเกณฑ์ผมจะกะ นะเนี่ยแบรนด์เนี่ยนะครับโบราณเรียกชื่อแอดบางกะเจ้า ถ้าท่านกินท่านจะติดกับเหมือนผมนะครับเพราะนี่คือลูกจากมี 2เวอร์ชั่นคือขาวๆนี่
ลูกจาก
original แล้วก็สีม่วงๆนั่นคือ
อัญชันใบเตย
อัญชันนั่นเองผมยังจำรสชาติของอัญชันใบเตยที่ผมกินที่ลานดนตรีบางน้ำผึ้งได้เลย
วันก่อนไปออกงานหมดเกลี้ยงเลยวันนี้ก็เลยไม่มีสี
ไม่อร่อยจริงไม่มีทางอยู่ได้นะของดีแห่งคุ้งเรานั่นเองวันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับ ขอบพระคุณนะฮะ แม่ปูดเรานะครับ
ค่ะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านที่นี่เรานั่นเองนะขอบคุณที่สรรสร้างผลงานทำให้บางกะเจ้าเราในคุ้งเนี่ยได้มีของดีๆเพิ่มขึ้นมานะครับยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับอย่าลืมเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งชื่อร้านอะไรนะครับขออีกทีคุณแม่ครับ
ปลาทูสูตรโบราณผู้ใหญ่ปู๊ด
ปลาทูสูตรโบราณผู้ใหญ่ปูดกินได้ทั้งก้าง นะฮะ ลิ้นฟันท่านไม่ดีท่านก็กินได้แน่นอนนะครับยังไงขอบคุณมากๆนะครับผมโอ้เดือดปุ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 ดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างนอกกันผมยังจำรสชาติได้เลยเนี่ย
ไปค่ะ
นี่ ท่านมาชิกดู
ฝากช่องทางการสั่งซื้อได้ทางนี้นะคะ
มือถือ 0814476678 นะครับหรือท่านจะ add นี่เลยนะครับ Line กับ IG ได้เลยนะครับ แอดโบราณฟู้ดมี S ด้วยนะ หรือ Facebook ไปที่โบราณฟู้ดนะครับ
แอดบางกะเจ้า
นี่เลยนะครับนี่แอดบางกะเจ้า AT at นะครับอันนี้เป็น at sign แต่อันนี้เป็น at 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 ที่บางกะเจ้าเรานั่นเอง นี่ ภูมิปัญญาโบราณ สู่อาหารสุขภาพเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศริมคลองกัน เนี่ยผมบอกเลยของดีๆนะแล้วนี่อีกเนี่ย ขวดเขาพาสเจอร์ไรซ์เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เอามาถึงท่านทำไมท่านเขาเอาไปต้ม นี่ สุดแต่ติง มีต้นตะลิงปิงอีกโอ้พระเจ้าเพราะฉะนั้นท่านมาเลยเนี่ยคือที่นี่มันสามารถพักผ่อนได้ นี่พี่ลังกาสาใช่ไหมนี่พี่นุชเขาเดินมาบอกนี่พี่ลังกาสาแต่โทษทีครับถูกเอาไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่มีคนผมขออนุญาตถอดแมสผมจะสูดโอโซนที่นี่ โอ้ ธรรมชาติสีเขียว สุดยอด เจ๋งมากอ่ะ นะครับ เนี่ย หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวบ้านบางน้ำผึ้งหมู่ที่3ตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงสมุทรปราการเรานั่นเองนะครับนะเป็นศูนย์การเรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านบางน้ำผึ้งหมู่ที่3นะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ มันพระประแดงเรา มีของดีมากมายที่หลบซ่อนอยู่ นะครับ ใครอยากให้เราไปนำเสนอส่วนไหนนะครับ ติดต่อแจ้งกับทีมงานเรามาและ CHANAVEE จะไปจัดการมา present ให้ชาวโลกได้รู้ว่าพระประแดงเรานั้นมีดีนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยอ้อมอกใจในวันนี้นะครับมาในแผนของโบราณเรียกชื่อนะครับแล้วก็บางน้ำผึ้งโฮมสเตย์ฝากไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้า CHANAVEE พาไหนติดตามกัน นะฮะวันนี้ก็มีความสุข <laughs> นะสุดยอด เนี่ยดูเอาเลยเนี่ย โฮมสเตย์ เลิศนะมาตรฐานได้มาตรฐานด้วย ด้านหลังผมก็แม่น้ำเจ้าพระยาคุณปั่นจักรยานมาคุณก็จอดรถได้เลยเอามอไซค์มาได้นะ สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยก็มีชาวต่างชาติมาปั่นจักรยานนั่นเองนะครับฝากไปด้วย นะครับวันนี้สมาชิกทะลุแสนและก็มอบกำลังใจให้กันขอบคุณมากๆนะและขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะที่อุปถัมภ์นะครับเราก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปนั่นเองนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าพาไปไหนติดตามกันนะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ พระประแดงของดีเราเยอะนะ